กราบนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล นิมนต์ครับ
ฉันไม่รู้เธอแบกรับอะไรไว้มากมาย เหมือนคล้ายๆ เธอปวดร้าวที่ข้างใน
ท่านต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสุนันทา สุวรรณตานนท์ ทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญครับ
กลั้นน้ำตาเอาไว้ ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้
กราบสวัสดีค่ะ นมัสการพระคุณเจ้า ประธานพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจท่าน ดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกเป็นวาระสุดท้าย ดิฉันนางสาววรณิฐา สุวรรณตานนท์ มีความเกี่ยวข้องเป็นหลานสาวกับผู้วายชนม์ ขอนำประวัติของผู้วายชนม์มาเรียนให้ผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อได้ทราบโดยสังเขปดังนี้ ส.พิเศษ ดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ เกิดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของคุณพ่อสมพงษ์ สุวรรณตานนท์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน และคุณแม่แดง สุวรรณตานนท์ มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน ท่าน ดร. สุภัทรา สุวรรณตานนท์ เป็นบุตรคนที่ 1 คนที่ 2 นางสุจิตรา สุวรรณรักษ์ คนที่ 3 นางสุนันทา สุวรรณตานนท์ คนที่ 4 นางสาวอุไรวรรณ สุวรรณตานนท์ ซึ่งเสียชีวิตแล้ว คนที่ 5 นางนภาพร แก้วแฝก ท่าน ดร. สุภัทรา สุวรรณตานนท์ ได้สมรสกับนายเฉลา เพชรสาลิขิต มีบุตรด้วยกันสามคน ดังนี้ บุตรคนที่ 1 นางโชติกา เพชรสาลิขิต บุตรคนที่ 2 นายวันเฉลิม เพชรสาลิขิต บุตรคนที่ 3 นายธาดา สุวรรณตานนท์
ใช่ไหม
ท่าน ดร. สุภัทรา สุวรรณตานนท์ จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จบการศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น จบการศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ประกอบธุรกิจโรงหล่อพระพุทธดาและร้านมุกน้ำเพชร ซึ่งจำหน่ายสังฆภัณฑ์ตั้งอยู่ หวัดนครปฐม และขยายกิจการมาเปิดร้านที่หัวหิน ปีพุทธศักราช 2558 ท่านดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ได้ดำรงตำแหน่งมิสซิสไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2015 ขณะดำรงตำแหน่งมิสซิสไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2015 ท่านดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ได้ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือสังคมทั้งด้านศาสนาและการศึกษา ในด้านศาสนาเป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิจ สำหรับท่านดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารีรักหมู่คณะ รักพี่รักน้อง และเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีน้ำใจอันประเสริฐตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ ในด้านครอบครัวเป็นคุณแม่ที่ดีมาก ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวอย่างดียิ่ง ให้ความรักความห่วงใยกับบุตรธิดาและหลานตลอดเวลา เป็นแม่เป็นยายเป็นย่าที่รักครอบครัวเป็นอย่างมาก การจากไปของท่านดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่บุตรธิดา หลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และไม่ใช่แต่เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัวเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคลผู้ทรงคุณค่าของสังคมอีกด้วย ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดถึงบุญกุศลที่บุตรธิดา หลานและญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุประทานอุทิศให้ในครั้งนี้ จงเป็นปัจจัยส่งให้ท่านดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพย์วิมานสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ต่อไป ขอเชิญนางโชติการเพชรสาวิจิตรครับบุตรสาวของผู้วายชนกล่าวคำขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอเชิญครับ
กราบนมัสการพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ หลวงพ่อพระมหาอุทัยอุทโย เจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี และพระคุณเจ้าที่เคารพทุกท่าน เรียนญาติพี่น้องและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางโชติกาเพชรสาวิจิตร เป็นบุตรสาวคนโต และตัวแทนคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน บำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่ดร.สุภัทรา สุวรรณตานนท์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านร่วมรับผลบุญที่ร่วมกันกระทำในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และเดินทางกลับที่พักด้วยความปลอดภัย กราบขอบพระคุณจากใจค่ะ
กับหัวใจของฉัน
กทม. ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาครับ กราบอาราธนาพระครูประกาศธรรมรส เจ้าอาวาสวัดสมอโพรง พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาครับ
ลืมใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่งที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมา เพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบ
ครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
บางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ คนที่ฉัน
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉั นคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม